คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจัดสรรมาเกี่ยวกับเรื่องคนที่อยากทำธุรกิจของกิน เขามีคำตอบไงเขามีการสร้างเสน่ห์ยังไงถึงทำให้ลูกค้ายอมเข้าคิวที่จะมากิน คุณจะทำยังไงให้มีเสน่ห์จุดเด่นและจุดต่างที่แตกต่างจากคนอื่น ถ้าคนสำเร็จไม่พูดคุณจะไม่เข้าใจ สวัสดีครับฟูจิครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจัดสรรมาเกี่ยวกับเรื่องคนที่อยากทำธุรกิจของกิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของกินอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะอะไรครับอาหารการกินนี้มันขาดไม่ได้สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่กินกันอยู่นะฮะแต่คุณก็มีคู่แข่งเยอะคุณจะทำยังไงให้มีเสน่ห์จุดเด่นและจุดต่างที่แตกต่างจากคนอื่น เพราะคุณทำดีอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องมีเสน่ห์ยังไงบ้างล่ะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับถึงขนาดว่าอะไรนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านที่เข้าคิวตอนเช้า8โมงเช้าคุณได้รับบัตรคิว มันจะเต็มจนถึงตอนเย็นเลยนะฮะเขาให้บัตรคิวมาคุณจับบัตรคิวได้ตอนบ่ายคุณต้องมาตอนบ่าย ถ้ามีบัตรคิวตอนเย็นคุณต้องมาตอนเย็น เข้าคิวขนาดนั้นแล้วไม่พอ1ตารางเมตรนะใน1สี่เหลี่ยมเนี่ย1เมตรคูณ1เมตร1ตารางเมตรเนี่ยนะฮะ มียอดขายถึง 110,000 เยน และค่าขนมเนี่ยธรรมดาแล้วคนจ่ายค่าขนมนะฮะ ครั้งละ 1,000 เยนเท่านั้นแต่นี่ ขาย 1,800 ถึง 2,000 เยนเลย แสดงว่ายอดขายเขาเป็นแบบยอดขายมัมมอสมากเขามีคำตอบไงเขามีการสร้างเสน่ห์ยังไงถึงทำให้ลูกค้ายอมเข้าคิวที่จะมากิน ถึงขนาดขอร้องนะเขาไม่ง้อลูกค้า สร้างเสน่ห์จุดเด่นและจุดต่างยังไงไม่พอ จะรู้อีกครับว่า จะทำตาม ที่ฮิตหรือจะทำสวนกระแสดีในนี้มีคำตอบหมดเลยตั้งใจดูและนำมาปรับใช้ในชีวิตของคุณนะฮะมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย พร้อมไหมครับ ไปดูกันเลย มาที่เกียวโตเขตคาวาระมาจิ เราไม่ได้มาเที่ยวเกียวโตแต่เราจะมากินของอร่อยกันนี่ทำไมคนเข้าคิวเยอะจังเลย ร้านเปิด10โมงแต่นี่เรามา8โมงแล้วนะ มาเข้าคิวก่อนต้อง2ชั่วโมงเลยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยดูดิ ยาวเฟ้ยไปถึงนู่นเลยดูดิดูดิดูดิ ยาวมาก ยาวจังและรู้ไหมว่าตอนเช้านะฮะตอน8โมงเช้านะฮะได้ใบจอง แล้ว ทุกคนมาเอาใบจองเนี่ย คิวเต็มไปถึงตอนเย็นเลยนะคิวเต็มไปถึงตอนเย็นเลยนะครับก่อนร้านเปิดร้านจะเปิด10โมงแต่แจกบัตรคิวตอน8โมง และ บัตรคิวจะหมดภายใน8โมงเช้า และคุณจะต้องมากินได้ทีตอนเย็นเลยนะ เต็มไปถึงตอนเย็นเลยครับ แน่นอนครับพอเปิดปุ๊บเต็มไปทั้งหมดเลยครับเต็มหมดเลยข้างล่างถามท่านประธานท่านบอกนะครับว่า54 ซึโบะ มียอดขายถึง 18 ล้านเยน นั่นหมายถึงว่า1ซึโบะจะมียอดขายเท่าไหร่คำตอบคือ1ซึโบะนะฮะ มียอดขาย 330,000 เยนเลย1ซึโบะ 330,000 เยนเท่ากับนะฮะ3ตารางเมตร1ซึโบะเท่ากับ3ตารางเมตรเพราะฉะนั้นนะฮะ3ตารางเมตรต่อ 330,000 เยนเลยครับเพราะฉะนั้น1ตารางเมตรก็เท่ากับ 110,000 เยนเลยนะครับเยอะมากนั่นหมายถึงมียอดขายที่ผิดปกติแพงมากเยอะมากสูงมาก ทำไมถึงขนาดนั้นก็เพราะว่า ลูกค้า อยากมากินยังไงยังไงก็อยากจะมากินให้ได้ มันคืออะไรมาแล้วครับนี่คืออะไรครับนี่คือคิงชิมองบลังซาลินะฮะ คิงชิแปลว่าได้ทองนะมองบลังก็คือ เค้กมองบลังนะฮะเค้กมองบลังที่มา แต่งพิเศษครับและมองบลังนี้นะฮะ มันราคาแพงมากเลยนะ 1,800 เยนธรรมดานะฮะในราคานี้ไม่มีใครซื้อกินนะฮะมันเจ๋งขนาดนั้นคนต้องยอมซื้อขนาดนั้นเชียวเหรอใครๆก็บอกว่าแพงนะฮะแต่ ก็อยากจะมาลองกินดูไอ้1,800 เยนเนี่ยนะคนส่วนใหญ่ 90% มากิน ไอ้มองบลัง 1,800 เยนที่อื่นนะครับจะเก็บอยู่ในราคาประมาณอย่างมากก็1,000 เยนแต่ที่นี่จะเก็บอยู่ในราคานะฮะต่อหัว 1,800 ถึง 2,000 เยนต่อหัวเลย อย่างนี้เลยและที่สำคัญอีกอันคือ30ที่นั่งจะมีการมา10ครั้งนั่นหมายถึงอะไรครับ30คูณ10ก็คือ300คนเลยนะคือหมุน10รอบอะฮะคนที่ทำธุรกิจคุณจะเข้าใจเลยใช่ไหมว่า10รอบนี่มันเยอะขนาดไหนคนที่ไม่เคยทำธุรกิจคุณจำตัวเลขไว้นะครับว่า10รอบ มันเยอะมากนะครับทำร้านอาหาร10รอบนี่ถือว่ายากมากทำร้านขนมอะไรต่างๆจะเป็น10รอบนี่ยากมากนะและจุดเด่นของมองบลังนี้ แตกต่างจาก ที่อื่นคือมันจะผอมกว่านะครับบางกว่าเส้นอื่นถึง 1/4 เท่า เส้นผ่าศูนย์กลาง1มิลเท่านั้นนะฮะ เวลากินก็จะรู้สึกว่าเหมือนกินอะไรครับกินอากาศหรือรู้สึกมันนุ่มเหมือนกินลอยๆอาวุธลับที่ท่านประธานคิดค้นออกมานะครับมันคือเครื่อง ผลิตเส้นมองบลังให้มันผอมได้ก็คือเครื่องนี้เองครับ เราใช้วิธีการเตรียมนะฮะก้อนมองบลังไว้นะฮะ ปั้นกับเนยผสมไว้ก่อนแล้วเอาลงมาใส่ไว้ในเครื่อง เตรียมปั้นออกมานะครับมันก็จะเป็นเส้นบางขนาดนี้เลยครับแล้วมา ลงบนเค้กแบบนี้ครับนี่เมเป็นแบบนี้ครับ บอกว่าวิธีการส่วนผสมต่างๆ นี้ผสมกับเนย แล้วก็ทำเป็นสูตรพิเศษ รสชาติพิเศษ และความสวยพิเศษต่างกันก็เลยขายได้ต่างลับ อีกข้อสำคัญก็คือ วางเครื่องนี้ไว้ต่อหน้าลูกค้าแล้วก็ คั้นออกมาให้เห็นต่อหน้า ลูกค้าก็จะรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็มัน ไม่ธรรมดา แล้วเวลาคั้นขึ้นมาลูกค้าก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงใน Instagram นั่นเองทำให้เป็นการโฆษณาทางอ้อม โดยไม่ต้องเสียเงินระบบการตลาดแบบนี้เขาเรียกว่า photogenic นะฮะก็คือการให้ลูกค้าสนใจและถ่ายแล้วไปโพสต์ใน Facebook โพสต์ใน SNS ต่างๆทำให้นะเป็นการโฆษณาเพื่อนๆเห็นก็อยากมาบ้าง นี่คือวิธีการตลาดที่สำคัญมากๆเลยนี่ก็คือภาพที่ลูกค้าถ่าย กำลังผลิตมองบลังพิเศษนะฮะ ลงใน SNS ตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีครับคำถามก็คือว่าท่านประธานทำไมถึงเลือกเค้กมองบลังมา ทำเป็นสินค้าท่านบอกว่านะฮะ ท่านต้องเลือกสิ่งที่มัน อยู่ยงคงกระพันจะเรียกว่าอยู่นานนะฮะมันไม่ตกนะนั่นคือมองบลังมันคือเค้กที่อยู่ติดประเทศญี่ปุ่นมานานแล้วนะฮะ ไม่เหมือนกับพวกนะฮะชาไข่มุกเพิ่งมาแล้วก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะฮะเพราะฉะนั้นเอาตัวนั้นมาเปลี่ยนสิ่งที่ มันติดตลาดมาแล้วคนชอบอยู่แล้วเนี่ยเอามาดัดแปลงรูปร่างนี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยครับ ในวงการขนมนะฮะมันจะมี ชีวิต ที่สั้นท่านบอกอย่างนี้ครับชีวิตที่สั้นดังนั้นถ้าจะเป็นพวก ชาไข่มุกพวกนี้จะสั้นอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ถ้าคุณเลือกแบบนั้นก็มีโอกาสที่จะตกได้ หรือขายไม่ออกได้ในวงการขนมนะครับมาแบบนี้เห็นไหมฮะ มาเร็วมันก็ไปเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะเลือกแบบนี้ก็ได้มาเร็วก็ไปเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอะไรครับเลือกสิ่งที่มันอยู่นานติดตลาดมาแล้วมาดัดแปลงจะดีกว่านี่คือเคล็ดลับที่ ถ้าคนสำเร็จไม่พูดคุณจะไม่เข้าใจเลยนะท่านบอกว่าจะไม่ได้ทำตาม ความฮิตทุกอย่างนะครับแต่ว่าเอาสิ่งที่ฮิตอยู่แล้ว ซึ่งคนญี่ปุ่นเคยกินอยู่แล้วเอามาดัดแปลงรูปร่างใหม่ ให้มันสวยขึ้นหรือเป็นภาพใหม่ที่เกิดขึ้นจะทำให้ขายดีกว่านี่คือจุดสำคัญนะขอพูดอีกทีนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะฮะสิ่งที่ฮิตอยู่แล้วในประเทศของคุณ เอามาดัดแปลงรูปร่างหน้าตาใหม่มันจะเป็นของใหม่ซึ่งยังไม่เคยมีมาก่อนและจะใช้ได้นานเพราะมันเป็นของที่ฮิตอยู่แล้วครับนี่คือเขาบอกว่าของที่ฮิตอยู่แล้ว ถามท่านประธานว่าต่อไปจะทำอะไรต่อครับท่านบอกว่าจะบอกดีไหมนะบอกดีไหมนะคำตอบคืออะไรไหมฮะคำตอบคือเครป เครปนี่มันอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนานแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะมาเอาเครปเนี่ยทำรูปร่างหน้าตาใหม่รสชาติใหม่ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงลองติดตามดูครับและนักวิจัยขนมก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วเอามาเปลี่ยนรูปร่างใหม่ และเพิ่มคุณค่าจะทำให้ไม่มีคู่แข่ง สามารถตีราคาตั้งราคาได้สูงกว่าเจ้าอื่น เพราะไม่มีคนทำแบบนี้มาก่อน ดังนั้นขายแพงก็มีคนมาซื้อ ขายแพงก็มีคนมาเข้าคิวครับ นี่คือคำตอบที่เราไม่เคยวิเคราะห์และวิจัยมาก่อนครับ จำให้แม่นๆเลยนะครับเพื่อนๆเอามาปรับใช้ใน งานของคุณได้ยังไงบ้างลองมาคิดดูครับถามท่านประธานท่านประธานบอกว่านะครับ นี่ก็คือ ท่านซื้อเครื่องทำเส้นพาสต้าแล้วก็มาปรับใช้กับขนม คิดได้ไงครับ เอาเส้นพาสต้าเอามาผสมกับเค้ก ขนมได้ สุดยอดไอเดียครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ